ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพบพ่อกับสาวบัวอีกแล้วเนาะ ช่วงอ่าเลดออกพ่อแม่พี่น้องเลยรอบเช้าเนาะ มื้อเช้านี่ก็หนาวหนาว อ่าหลายคู่หลายคนอาจจะจุอ่า พื้นไผ่พิงเนาะกะ รอบสวยๆมากกะมีแสงแดดกะ ใครแน่เลยพ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้มาหา ผู้สาวเฮาคนสาวโสดเนาะ อืมเพิ่นกำลังโสมผักโสมเนี่ย อ่า นี่ ผักอีตู ผักอีตูบ้านนอกเฮาแกงใส่อ่อมปูอ่อมปลา แกงใส่เขียดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่น ดิ้นแต่โทรศัพท์แท้นี่หึผู้สาวเฮานี่เนาะอ่ะสบายดีเด้อผู้สาวเนาะ สาวโสดได้นี่ เข้ากล้องครั้งแรกเขินๆอายๆ อืมให้แม่ได้จ้ะ ฮะ
บ่อยู่
แม่ไปใช้
ไปไปแอวเหรอ
แม่บ่ได้เก็บบ่ อันนี้อันนี้เพิ่นขายเป็นโลจะเอามาขายบ่ โลเท่าไหร่
บ่ฮู้
เอามัดเอาบ่สันฮะ
ขายเป็นโล
ขายเป็นโลโลจักบาทนี่ อยู่พี่เขากระเจ้าขายเงินกีบเงินกีบในเงินบาทเนี่ยเนาะ แล้วแต่อันคน กระเจ้ามาซื้อแล้วก็ อัน แล้วแต่กระเจ้า เพิ่นเอาเงินอย่างมากอะเอาหั่นนะ เลือกใบขี้ไล่ออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปอีกตู ก็เจ้าชื่อไปใส่ แกงอ้อม ช่วงนี้โอ้ยแกงอ้อมละ ชำสิแกงเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นแบบว่าช่วงที่เฮาแล้วลำไห้ลำนาแล้วเกี่ยวเข่าแล้ว <laughs> แล้วเกี่ยวเข่าแล้วก็มีแต่งานดองงานแต่งแล้วบัดนี้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน งานดองงานแต่ง ถึงเมื่อไรจะเจ้าสิเอาผัวซะ
โอ
ยัง้บ่มีแฟนอยู่ <laughs> สิให้เอาผัวไว้แท้วะ คุณมักทั่วกะเบิดเท่านี้บ่อันนี้อันนี้ขายเป็นโลบ่ อืม แต่เจ้าสิประกาศอย่างเด้บัดนี้ เสียงพิณเสียงหยังมาเลย เสียงแคนอ่อยๆมาเลย อย่าพอนได้ <laughs> พุ่นมาแล้วมาแล้ว อื เสียงดนตรีมาเด้ อืม ประกาศหยังเด้เนาะ
เนาะ อันนี้
ก็เจ้าประกาศ ผู้ใดมีสวนยางหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง
ฉะนั้นข้าพเจ้าขอประกาศ
เอายางไปขาย
ประชาสัมพันธ์เนาะ มาถึงชาวสวนยาง
<laughs> จะมีว่าสวนยาง
เพราะว่ามื้ออื่น
กรีดอยู่บ่
พวกเราจะได้เก็บ
กรีดอยู่ติ
ซื้อยาง
อืม
เนาะประจำเดือนสิบเอ็ด
มื้ออื่น
ปีสองพันยี่สิบห้า ในราคายี่สิบแปดบาท
อ่า
เนาะเพราะว่า
สิบแปด โอ้
ย้อนการตัดขาก็ย้อนเขาออกหาตลาด
แพงอยู่เด้เนาะ สิเข้าฮอดสามสิบพู้น
ที่แน่นอนเนาะฉะนั้นแหละ ทางหน่วยเก็บซื้อเพิ่นก็ได้แจ้ง ฉะนั้นถ้าหากท่านใด
สาวโสดเฮา
ยังบ่ทันเก็บ
ชื่อ
หรือ ยังได้ปะเนาะแม่นยอดนำ
ชื่อไกซอนบ่ เจ้าชื่อหยัง
แล้วตอนแรกก็พร้อมกันเก็บ
เกเกสร
เกสร
ก็มา
<laughs> เกสร
กดเอาไว้บนสถานที่
ดีนะบ่แม่นไกสอน
สะดวกเนาะเพราะว่ามื้ออื่นพวกเราจะได้
เกสร อายุจักปี
เก็บซื้อยางเนาะสถานที่ก็อยู่
เฒ่าโพด
เก็บซื้อยางพาราประจำเดือนสิบเอ็ด
<laughs> อายุสิบเก้าอ่ะ
เพราะว่ามื้ออื่น
สิบเก้าปี
เป็นวันที่เก้าเก้า
อืม
พวกเราจะได้เก็บซื้อยาง
มื้ออื่นไปขายยางนะบ่เจ้าบ่
พารา
ไปขายช่วยพ่อเจ้าบ่
ในราคายี่สิบแปดบาท
บ่พ่อไปเอง
เนาะ อันนี้
พ่อเจ้าไปเอง
พวกเราจะได้เก็บซื้อมื้ออื่นถ้าหากชาวสวน
อืม ภายมีสวนยาง
ท่านใด
กรีดยาง
บ่ทันได้เก็บยาง
ได้เงินเนาะ
เนาะที่บ่ได้กู้ยาง
อืม
ก็แม่นให้พร้อมกันกู้ตอนแรกนี้เนาะ
อืม
แล้วก็พร้อมกันเอาไปขายแม่นมื้ออื่น
บ่หนาวบ่นี่คือนั่งอยู่ห่มคักแท้
ฉะนั้นแหละเมื่อได้ยินเสียงประกาศไปแล้วก็หวังว่าบรรดาท่าน
โอ้ย
จะได้เอามื้ออื่น
เต็มตะกร้าหนึ่ง
แล้วก็ได้มาพบกันอยู่สถานที่บ่อนขายยางเนาะขอขอบใจ
ถั่วกะโลซาวบาทแม่นบ่ โลซาวบาทเบิดเท่านี้ มักน้อยก็เก็บเลยแม่บ่อยู่เก็บเบิดเลย <laughs> แม่เราไปเฮ็ดเวียกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดวิไปเฮ็ดเวียกฝั่งไทยเก็บหมักส้มเนาะ เก็บหมักส้ม เดี๋ยวแต่พ่อกับลูก ลูกสาว คนเดียว แต่ก่อนเจ้าก็มีอ้ายบ่ อ้ายเราก็ ถือว่าเสียไปแล้ว เพิ่นไปดีแล้ว ถ้าบ่ดีคือสิกลับมาแม่นบ่ <laughs> นักเบิ่งดอก เฮ็ดเวียก เพิ่น
<laughs> ภาษาไทยไรอายเขา
<laughs> อายแค่ตูเป็นสาวโสดเนาะ สาวโสด บอกให้เราเอาผัว <laughs> เอาผัวยังเพิ่น แฟนเราก็ยังบ่มีเนาะ <laughs> เราหัวอยู่ อืม กินข้าวแล้วบ่นี่ ได้ยังกินบ่นี่ไผเฮ็ดกิน แม่บ่อยู่ เจ้าเอง <laughs> เฮ็ดหยังกิน ขาไก่ <laughs> ขาไก่บ่
บ่หาเป็ด
โอ้ คืนนี้บ่ เบิ่งแดงนี่
ฮะ
ขาแรงนี่บ่
ขามือวานแล้ว
อืมยังบ่เบิดอยู่ บ่เบิดแล้วสองคนกินเนาะลงมาชื่อเนาะเออ โสมคักแน่ได้โสมแล้วก็มัดเนาะ มัดแล้วก็สร้างเป็นโล อืมนี่ ใครสิมาดิ่นน้ำเราก็มาได้เนาะมาเราสิตำหมักถั่วให้กิน เป็ดก็มีซอยหมักถั่วใช้เลือดแปลงได้บ่นี่ <laughs> เคยเห็นอยู่บ่ บ่เคยเห็นถาพอตีเนาะ นี่แหละเฮือนซานบ้านช่องเรา ลูกสาวหล่าดิ แต่ก่อนเรามีอ้ายเนาะแต่ว่าอ้ายเราเสียแล้ว ก็เหลือแต่ลูกสาวเดียววันนี้ <laughs> อืม อาชีพหลักๆของเรานี่คือ เฮ็ดสวน ช่วยแม่ แม่ปลูก แม่เป็นคนปลูกแล้วเนาะ แม่เป็นคนปลูกคนเฮ็ดน่ะก็ เสียหญ้าเสียหญ้าบายหญ้า มีเวียกไปทางอื่นก็ไปป้าให้ลูกอยู่กับ เฒ่าพ่อ พ่อเจ้าก็บ่ไปเนาะ
ไป
ฮะ
ไป
เก็บมักชมมาได้
บ่บ่บ่ ผักอีตู
ปิดปิดออกจนหมดนี่ วันนี้ อันนี้ อะช่ออยู่วันนี้มีแต่ยอดกับ <laughs> กับลำ <laughs> ปิดออก แล้วก็เฮ็ดเป็นมัดเด้อนี่ เป็นมัดเป็นมัดโอ้ เนาะใครดอกอันนั้นเลย แดดออกเลยเด้ เช้านี้หนาวหนาวเช้านี้ เบิดเด้ สิเหลือแต่อัน หลอกกับยอดแล้วบัด ที่เหลือปิดออกเบิด อืม ให้เผาวังกะลามหึ ค่ะพ่อ
อีฝน
อืม เอาน้ำกระเจ้ามากิน
เขามาฝาก
ข้าวมะพร้าว ใส่กะทิบ่ เผาบัวลาย เต็มบัง <laughs> เผาบัวลายเต็มบัง เผาใส่ข้าวละล่าแล้วใส่ข้าวกับน้ำเลยบ่บ่ได้ใส่น้ำตาลติ อืม ต้องใส่น้ำตาลกับกะทิเนาะ จังแซ่บ เฮ็ดไปผากผู้บ่าวอะ <laughs> เฮ็ดกินโอ้ยเนาะ เพื่อสิแล้ว มีผู้บ่าวเด้นะให้ผู้บ่าวมัน ปิดไว้ช่วยนี่ <laughs> ฉันออกอย่างดีเนาะ ฉันออกอย่างดี เจ้ากระดิ่นลายอยู่บ่ มีแต่เฟซ ลายบ่ได้ดิด บ่ได้ตั้งบ่ เจ้าคือบ่ไปนะแม่จ้ะ ฮะ ไปขึ้นกกมักสม <laughs> ไปขึ้นกกมักสมเนาะ เพิ่น สาวเฮา เฮ็ดเวียกต่างแม่ ถ้าแม่ไปเก็บมักสมน่าจะไปนำเจ้าป้าไปเป็นเดือนพุ่นติ หากะไปบ่แม่จ้ะ ไปได้จังมือเลย
สองมื้อ
สองมื้อ สองมื้ออ้อเพื่อสิฮอดเดือน ไกลบ่ ฮะ
บ่
ทางไหน ทางไทย แต่เก่าก็เคยไปบ่ เจ้าคือบ่ไปนำเพิ่น
เข้าโรงเรียน
อืมโอ้เพิ่นยังเข้าโรงเรียนอยู่เพิ่นยังบ่ย้า มื้อนี้หยุดบ่ซะ ฮะ
แม่น
หยุด อืม ว้ามีแต่งึกหัวหลายกว่าเนาะพี่สาวนี่ นี่ถิ่มได้บ่ ฮะ เก็บเอาอีกบ่นี่
บ่
เห็นบ่ <laughs> สิแกงกะหอมอยู่เด้อนี่ แต่ว่าเราอันมีแนวแกงแนวหยัง ล้างดีๆผึกใส่ <coughs> หากบ่ค่อยหอมปานใดนะ แต่กินกับนมจีนเนาะ เจ้าเคยกินบ่นี่ ฮะนมจีนนี่ กระปุ้นบ้านเฮาเด้นะ
เคยเคยแต่บ่เคยกลับ
อืม มันบ่ค่อยหอมแบบนี้ก็กินได้เด้นี่ แต่เก่าหอมๆเนาะ นี่บ่ค่อยหอม ซื่อๆอยู่เวลาเฮาขยี้นี่คล้ายๆกับอัน ผักหัวละอ่าหัวละพานะ ยังสิเอาไปล้างอยู่บ่นี่ บ่ล้าง อืมหูเนาะเบิดเนาะ ช้ำสั่งเป็นโลกับบ่เดือหยังนะ ไป ไปนำอันนี้เบิดเลย บ่หนักนะสำคือนั่นนะ สำคือสั่งเป็นโลนี่นะ อืม บ่หนังแล้วนี่ เอื้อนเนาะ ให้ไปหาพื้นนี่ จะไปกับถาวพ่อบ่ พ่อไปหาผู้เดียว สาวเดียวบ่ให้ไปหาพื้นยุงสิ ยุงสิคบ อืม พูดออกเบิดบ่นักได้นี่ พูดทางนะ ก็เจ้ายังเงิน นั่งชุมแซวกันอยู่ อากาศหนาวตอนเช้า พุ่นแหละช่วยๆพุ่นแหละ ก็เจ้าสิเอ่อไปโลหาอยู่หากิน รอบเช้ายังหนาวอยู่ <laughs> ยังอยู่อันเผา กองไฟอยู่ เนาะ ชาวโสดเอา ให้หมู่เจ้าไปใส่เบิด
อยู่เรือน
กะเจ้าคือบ่มาดิ กะเจ้าค่าอัน
บึดบึดเดี๋ยวเขาก็มา
กะเจ้าค่าอัน ห่มผ้าอยู่ว่ะ
เขาเจ้าลมแฟน
เอ้ย กะเจ้ามีแฟนแล้วล่ะ อืมเดี๋ยวแต่เจ้าสาวโสดอย่างเดียว
มีมีมี ยังบ่ทันได้เปิดตัว
<coughs> ยังบ่ทันเปิดตัว พูดออกเบิดเลยบ่นักแหล้ว แบบที่ได้แม่เจ้าเฮ็ดน่ะ
อืม
แม่เจ้าเฮ็ดแบบนี้นะ อยู่ห้องหยัง
หึ
เฮียนห้องหยังแล้ว
บ่หาซื้อ
มห้า ยังบ่ได้ฮอดมหกมเจ็ด อืม มห้าไปเฮียนทางพุ่นบ่ น้ำเกิง
แม่น
ทั้งพี่มีแต่มหยังมสี่บ่ มสี่มห้าไปเฮียนพุ่น อืม บ่ได้ซอยได้นี่มีแต่ซอยเว้าอย่างเดียวได้ <laughs> มีแต่ซอยเว้าอย่างเดียว มานะแม่มาไวๆเจ้า <laughs> กินส้มตำเด้อเจ้า
อืมมาติ๊กปากลายหัน
<laughs> สิหาผู้บ่าวให้เจ้า <laughs> ไผนะ
หึ
ไผ
เก่ง
อืม เรากำลังนอนห่มผ้าเนาะ ไปโทรให้เรามา ส่งเสียงเรามาเราก็ยังบ่มาแหล้ว อืม อืม มาเบิ่งผู้สาวเพิ่นสิขายผัก สะบัวก็มาพิงไผอยู่นี่นำกระเจ้าพุ่นแหละ มาเห็นผู้สาวเพิ่น <laughs> สมผักอยู่ เลยอ่าเข้ามาทักทายเพิ่น มาก็มีแต่อื้อบ่ได้คอยปากคอยเว้านำสาวบัวหรอก
โอ้ย เจ้าหัว
<laughs> อ่ะ หนุ่มๆเนาะถ้าว่าสนใจหรือว่าสิมาอั่นซอยอั่น ผู้สาวเฮาอั่นสมผักก็มาได้เด้อเนาะ นี่แหละเฮือนสาวบัวก็ใกล้กับเฮือนเพิ่น อ่า ถ้าบ่กล้าอายก็บอกสาวบัวเนาะสาวบัวสิพามาเนี่ย เพิ่นก็ เลี้ยงเป็ดตายเด้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หลายถ้าบ่มีหยังกินนะจัดการเลยถ้าพอจัดการเลยเนาะ <laughs> แต่ถ้าแม่นี้ เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกไป เก็บหมากเกี้ยงอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละเป็นเดือนสิมา <laughs> มาพอดีเลยเป็ดไก่เบิดเลย เนาะ
เอาเลี้ยงผู้บ่าว
เอาเลี้ยงผู้บ่าว ซับอ้ายเพิ่นอยากมาดินมาหัวนี่มาได้มัน ขาเป็ดขาไก่ <laughs> สู่อ้ายเพิ่นกินวะเนาะ <laughs> ถ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ล่ะจักโต เป็ด
โอ้หลายอยู่
หลายจนนับบ่คู่ ไก่เด้ซะ บ่ได้นับอีก <laughs> มีแต่ถ้าพ่อนะเข้าไปเกลือบ่ เจ้าเกลืออยู่บ่
บ่
บ่ของเจ้าบ่ได้มีจักโต มีแต่ของแม่ อืม สัตว์แม่นคักเนาะ <laughs> ยามเลี้ยงนี่คือบ่มีจักโตบ่ บัดยามกินนี่ ยามฆ่านี่ มีแต่ของเฮาบ่ คักปานหยังเนาะอื้อ อ่ะเดี๋ยวให้ผู้สาวเพิ่น สอมพักต่อก่อนเนาะยันว่าเพิ่นเขินเพิ่นอายเพิ่นก็บ่ได้คอยปากคอยเว้าหรอกผู้สาวขี้อายนี่ อ่าหนุ่มๆเนาะถ้าว่าสนใจอ่าอยากมาชมพักซอยผู้สาวกับ ทักมาเนาะ อยากได้เพจอยากได้ไลน์ก็ทักมาเดี๋ยวสาวบัวสิ ขอให้ เพิ่นโสดเด้อเพิ่นโสดแต่ว่าเพิ่นก็ยังเฮียนอยู่ อ่ะคลิปนี้เนาะ สาวบัวก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็ฝากติดตามคือเก่าคือเดิมเลยเด้อเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ผู้สาวเพิ่นสอนพักต่อ สำหรับคลิปนี้สาวบัวก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี